ด้านที่ ห้า การเคลื่อนที่ภายในห้องหรือบ้าน ผู้ป่วยส่วนมากต้องใช้เครื่องช่วยในการเดิน อาจเป็นไม้เท้าขาเดียว ไม้เท้าสามขา ไม้เท้าสี่ขา หรืออาจไม่ใช้เครื่องช่วยเดินก็ได้ แล้วแต่ความมั่นคงของการเดินในผู้ป่วยแต่ละราย ไม้เท้าขาเดียว ไม้เท้าสามขา เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีการอ่อนแรง ครึ่งซีกของลำตัว ใช้มือข้างแข็งแรงในการจับไม้เท้าให้ปลายไม้เท้าเฉียงไปทางข้างหน้า โดยยกไม้เท้า ตามด้วยขาข้างที่อ่อนแรง และตามด้วยขาข้างที่แข็งแรงตามลำดับ อุปกรณ์ช่วยเดินสี่ขา เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาการเดิน โดยที่มือทั้งสองข้างมีแรง สามารถกำมือจับและยก walker เพื่อก้าวเดินไปข้างหน้าได้ ยกอุปกรณ์ช่วยเดินสี่ขาไปด้านหน้าประมาณหนึ่งช่วงแขนและวางลง จากนั้นยกขาข้างที่มีปัญหาก้าวไปจนถึงระดับขาหลัง หรือไม่เกินกึ่งกลางความลึกของอุปกรณ์ช่วยเดินสี่ขา จากนั้นก้าวขาข้างที่ดีไปอยู่ในระดับเดียวกัน